สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอของดีนะครับ ของดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการร้องคาราโอเกะ อ่าอย่างเช่น คุณอยากร้องคาราโอเกะแล้วคุณต้องหาลำโพงบลูทูธที่มีช่องเสียบไมค์ เพื่อที่จะร้องคาราโอเกะหรือคุณมีลำโพงคาราโอเกะสองตัวเชื่อมต่อแบบ TWS แล้วเสียงออกแค่ตัวเดียว ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ ไมค์ตัวนี้ นะครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาลอง test นะครับ แต่ว่ามันเจ๋ง นะครับ ไมค์ตัวนี้นะฮะจะมาพร้อม receiver ของมัน ซึ่งตัว receiver เนี่ย จะไปเสียบหลังลำโพง ตัวใดตัวหนึ่ง ในนี้ของผมนะครับ แต่ผมเสียบไว้แค่เสียบไว้ที่ตัวนี้ นะครับ จะทำหน้าที่รับสัญญาณบลูทูธแล้วก็เสียบเข้าช่อง aux in นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ การใช้งานก็คือง่ายๆครับ เราเชื่อมต่อมือถือเราเข้ากับตัวรับสัญญาณของไมค์เพื่อที่จะเปิดเพลง นะครับ อ่ะ ลองดูเปิดเพลงดูนะ อันนี้ผมต่อ TWS แล้วนะครับ ของลำโพงสองตัว สัญญาณเสียงดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหม ความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหมอ่า นี่คุณมีไมค์ใช่ไหม เปิดไมค์ขึ้นมา ซึ่งไมค์ตัวนี้เองนะครับ คุณดู ปรับเสียง ปรับ channel ปรับ Echo ปรับเบส ปรับแหลม ได้นะครับ แต่ข้อดีของมันอีกอย่างนึงคือ โล โล มันพูดออกลำโพงได้ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็เสียงดี มากๆนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ เสียง เสียงดีมากนะครับ แล้วก็ ผมเห็นหลายคนนะ อย่างเช่น อ่า ไปใช้ เจ บี แอล Party Box นะครับ ต่อ TWS สองตัว แต่ว่าเสียบไมค์มันออกแค่ตัวเดียว ไมค์ตัวนี้ช่วยคุณได้ผมบอกเลย แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ ใช้ได้แบบ สอง option น่ะ จะต่อบลูทูธเข้า เข้าตัว receiver มันเอง แล้วส่งสัญญาณออกก็ได้ นะครับ หรือจะใช้เป็นไมค์ธรรมดาก็ได้นะครับ มีชาร์จแบตได้ในตัวด้วย ตัวรับสัญญาณมันก็ชาร์จแบตได้ในตัว บอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับ เสียงดีด้วยนะครับ ลองฟังดูนะครับ เสียงดีมากนะครับผม สวัสดีครับ